นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
อ่ะเดี๋ยวให้นับหนึ่งถึงร้อยนะคะ เริ่มจากน้องหยก ห้าทับหนึ่งนี้มันแบ่งเป็นยังไงคนเรียนเก่งจะอยู่ห้าทับหนึ่งหรือว่าเรียนเป็นศิลป์ใช่ปะแยกเป็นศิลป์เป็นสายอย่างนี้ใช่ไหมน้องแป้งถือว่าเป็นตัวแทนเพื่อนอยากได้ตัวช่วยไหมคะอยากได้ไหมคะอันนี้เหม็นปากพี่หรือว่าอะไรคะอยากได้เธอเลือกหนึ่งคนค่ะลองลองผู้อำนวยการเหรออ๋อเมื่อกี้ใครที่ไปรับพี่ผู้ชายคนไหนนะคนนี้เหรออ๋อเห็นวิ่งเมื่อกี้วิ่งวิ่งทำไมคะเห็นวิ่งวิ่งไปบอกเพื่อนว่ากระเทยมาอย่างนี้เหรออ่าน้องแป้งและน้องแป้งทำไมถึงเลือกแป้งมาช่วย
เขากล้าแสดงออก
เขากล้าแสดงออกใครเคยดูคนอวดผีไหมคะใครเห็นรถตุ๊กๆไหมได้ดูรถตุ๊กๆไหมที่เขาไปเต้นรถตุ๊กๆอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวให้น้องเขาเต้นตุ๊กๆให้ดูรถตุ๊กๆอ่ะพร้อมค่ะเริ่มค่ะ
รถตกตกวันทุก
แป๊บแป๊บหนึ่งขอดูน้อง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 อะไรนะน้องหยกขึ้นสะพานใหม่ได้ไหมคะแบบสะพานน่าจะเป็นสะพานพระรามแปดสะพานลอยแถวนี้คงเอาไม่ไหวนะคะหล่อนชนะเลือกที่จะตอบก่อนหรือให้เพื่อนตอบก่อนตอบก่อนหล่อนเก่งมากหลับตา
อู้
ห้ามแอบดูนะอ่ะเชิญค่ะงองู
งงหนึ่งนับสิ
อ่ะลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นแล้วบอกเพื่อนว่าหล่อนโง่มากสามสี่นี่บอกเพื่อนไม่ใช่บอกเพื่อนเพื่อนไม่ได้โง่นี่คนนี้โง่เอาสามสี่เออหล่อนโง่มากเพื่อนบอกงองูไปแล้วต่อไปใครเริ่มหล่อนใช่ไหมเอาจอจานค่ะ
จันจบเจ็บจิงโจ้
หนึ่งอะไรนะใจ จาก เจ็ด หนึ่งจี แจง จัน
เดี๋ยวพี่ขอจับมือหน่อยสิ อาดมไหม ไม่จับเอาดมไหมไม่ดมใช่ไหม ไปเยี่ยวมาหรือว่าอะไรคะ เอาพร้อมนะใครเริ่มก่อนให้โอกาสใครฝั่งนี้ มอมา
ม้า เมา แมว มั่ว หมู
หนึ่ง
มุ้ง มึง แมว
แมวตาม เชิญค่ะ เอาสามสี่ไป คือคนที่บอกว่าโง่คือแบบเหมือนไม่เต็มใจเพื่อนไม่ตอบด่าเลยโอเคให้โอกาสอีกหนึ่งครั้งนะคะใครเริ่มก่อนหนูเหรอชอช้าง
ช้างชน ช่างโช ช้อน ช่อมสิ ชี้ชก ช่ำ
ฉ่ำนี่ชอชิงไม่ใช่เหรอ เออ ลุกขึ้นเลยฉ่ำอะไรล่ะ ฉ่ำบุญเหรออ้าวสามสี่ ชอบอ่ะเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวไหม
เอาหูกลาง
เอาหูกลางเอาผู้ชายผู้ชายประทะผู้ชาย โอเคนะคะ น่ารักอ่ะอ่า มอเออมอมาไปแล้วใช่ไหมใครเอาก่อน อ๋อหนูไม่เอาเหรอ อ๋อเลือกด้วย เลือกนะนางเลือกเอาอะไรดีอะสอเสือ เสือ สิง สัตว์ แสบ เชิญค่ะ เออหลอดมันโง่มากเพื่อนบอดเราต้องเร็วโอเคไหม พอไหม พร้อมไหมคะ โอเคนะคะ เอาตัวไหนดีอะ อ่ะ เป็นชื่อดาราผู้หญิง เรามาคู่กับ Star New Light ทีวีพูแล้วก็สไปซี่เคยใครเคยอ่านไหมคะ เคยอ่านใช่ไหมไม่ได้ซื้อแต่ไปหยิบดูใช่ไหม นะฮะต้องซื้อนะไม่แพงด้วยยี่สิบห้าบาท พี่ไม่ได้อะไรหรอกพี่บอกเฉยๆเป็นดาราผู้หญิงนะโอเคไหมโอเคไหมดาราผู้หญิงพอไหมชมพู่อัมแพนเค้ก แพท
ชาม
กบ กบทรงสิทธิ์หรือกบ กบสุวรรณาน
พิงกี ปูปรายา
ว่าปูโลกเบี้ยวปูก็ขอบคุณน้องๆที่ให้ความร่วมมือกันแล้วกันนะยังไงก็เจอกันใหม่ถ้าสมมติมีโอกาสถ้าพี่จบปริญญาโทเดี๋ยวพี่จะมาสอนที่นี่ก็ได้เจอกันนะคะแต่พี่เรียนไม่จบพี่จบกศน นะคะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวไปฟังผลกันข้างนอกกันแล้วกันสวัสดีค่ะ
อ่ะผ่านไปแล้วนะคะสำหรับภารกิจคุณครูปักกี้เดี๋ยวถามน้องๆกันบ้างดีกว่าว่าคุณครูปักกี้เป็นไงบ้างนะอ่ะน้องคนนี้เลยชื่ออะไรคะ
ออยค่ะ
น้องออยเป็นไงบ้างคะครูปักกี้
ก็สอนสนุกแล้วก็ตลกดีค่ะ
ถามนิดนึงได้ความรู้ไหม
ได้ค่ะ ได้สุภาษิตสุภาษิตไทย
โอ้ยตายแล้วน้องน้องเรียกกับครูปักกี้อ่ะมาน้องนุ่นคนนี้ยังไงบ้างคุณครูปักกี้
ก็ก็ดีค่ะเฮฮาดีไม่เครียดค่ะ
อ๋อเคยดูไหมเคยดูไหมเต้นตุกตุกเมื่อกี้
ไม่เคยครับ
ไม่รู้จักเลยใช่ไหมปักกี้คือใคร
ใช่ไม่รู้จักอะ
อ่ะมาน้องคนนี้บ้างดีกว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อแจงค่ะ
น้องแจงเป็นไงบ้างคุณครูปักกี้
ก็สนุกดีค่ะ
พร้อมที่จะให้คะแนนในถังไหน
เออให้ผ่าน
ให้ผ่านนะหรือว่าจะปาหน้าก็ได้นะ
ไม่ดีกว่าค่ะ
อ่าโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันดีกว่าว่าปักกี้คุณครูปักกี้เนี่ยจะได้คะแนนกี่คะแนนทางนี้สำหรับคนที่บอกว่าผ่านฝั่งนี้คือไม่ผ่านนะคะอ่าน้องเดินมาเลยทีละคนเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์น้องคนนึงดีกว่าคนนี้เลยคนแรกเลยเขาบอกว่าไม่ให้ปักกี้ไม่ให้ครูปักกี้ผ่านทำไมอะคะ
ก็สอนแค่เรื่องสุภาษิตแล้วก็เล่นเกมมากกว่าค่ะ
อ๋อสอนแค่เรื่องสุภาษิตแล้วเล่นเกมมากกว่าไม่กลัวเขาล้มทับเหรอคะ
ก็นิดนึงอะค่ะ
เป็นไงบ้างคุณครูปักกี้สอน
ก็สนุกดีนะคะ
สนุกใช่ไหมได้ฮาแต่ไม่ได้ความรู้
ใช่ค่ะ
คราวหน้าถ้าเกิดอยากให้เขามาสอนเขาจะมาให้เขามาสอนอะไรอีก
ก็สอนหลักภาษาทั่วไปก็ได้ค่ะ
อ๋อคุณครูปักกี้คะเขาบอกให้สอนหลักภาษาทั่วไปด้วยนะอ่ะมาที่ชายหนุ่มชายหนุ่มกันดีกว่าคนไหนนะที่บอกไม่ให้ผ่านนี่ใช่ไหมมาทำไมล่ะไม่ให้ครูปักกี้ผ่าน
ถังมันเต็มครับ ถังมันเต็มครับ
ถังมันเต็มเขาไม่ให้ผ่านเพราะว่าถังมันเต็มทำไมล่ะเขาสอนไม่ดีหรือว่ายังไงคะคุณครูปักกี้
เออเล่นซะส่วนใหญ่อะครับ
อืมหรือว่าไม่ชอบท่าเต้นรถตุกๆเขา
เปล่าครับผม
เต้นได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ไม่คิดจะเต้นด้วยอะก็ถือว่าครูปักกี้เนี่ยสอบผ่านแล้วกันเนาะเพราะว่าถังเต็มบางทีก็เห็นว่าถังเต็มก็เลยหยอดใส่ถังไม่ผ่านคุณครูปักกี้คะเชิญหน่อยค่ะมาน้องเขาบอกว่าถังเต็มก็เลยไม่ให้ผ่านแล้วน้องคนนี้เขาถึงกระจูบลูกฟุตบอลแล้วก็โยนลงไปเลยอ่ะคือยังไง
เพราะว่าขอถามหน่อยทำไมทำไมถึงให้พี่ไม่ผ่าน
เออเออ
เพราะว่าพี่ปักกี้ยังไม่เต้นรถตุกๆให้พวกหนูดู
เออบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเล่นเต้นมากเกินไปเล่นมากเกินไป
ใครเล่นหนูไม่เคยเล่นเล่นเหรอ
เขาบอกว่าให้สอนหลัก
เป็นสาระ
เขาให้สอนหลักภาษา
อ๋อหลักภาษาใช่ไหม
อืม
โอเคค่ะก็ขอโทษด้วยก็แล้วกัน
เออ
ใครอ๋อนี่เหรอไม่เขาเกลียดเราเขาบอกว่าเราสวยกว่าเขาเขาบอก
เขา อยากให้เอามาเทียบหน้ากัน
อะไรนะพอหน้ามันคนละแบบกันไงอืม
อ่ะก็ขอขอบคุณเนาะน้องๆขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะ แล้วตกลงสรุปผ่านไม่ผ่าน
ผ่านดูถังสิผ่านบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู